มิตรขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถม มัธยมศึกษาปีที่3/1นะคะ อยู่ในรายวิชาเคมีเบื้องต้น กับมิตรหญิงนะคะเด็กๆเปิดเอกสารประกอบการเรียนของเราหน้าที่8เอกสารประกอบการเรียนหน้าที่8นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ3ข้อ 3ข้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมิตร ถ้าทำเสร็จเร็วมิตรก็จะปล่อยเร็วทำเสร็จช้าก็จะปล่อยช้าโดยเฉพาะออนไซต์ อย่ามัวแต่พูดนะคะ พูดเยอะงานไม่เสร็จ พี่อยากรู้ว่าภาพ background ของออโต้เนี่ยมันคืออะไร
แมวเนี่ย
ฮะ มันเป็นแบบหนังใช่ไหม
ผสม ก็คือผสมแมว คือเกมที่มันตัวละครในเกม
อ๋อ ตายแล้วไปไม่ทันโลกแล้ว
ต้องเล่นเกมมันไม่ครับ
หน้าปลาวาน ปลาวานเพื่อนคิดถึงเพื่อนบอกว่าดูหน้าปลาวานหน่อย นี่ไง I love you
ไม่พอต้องฮัลโหลโซเชียลแคมโซเชียลแคม
ปักหมุด อันไหนอ่ะ
ปิน
แปลว่า
ครับนั่นแหละ
ไป ไป
เอ
เย้เห็นปลาวานแล้วใครเปิดกล้องอีกเดี๋ยวปักหมุดให้ เอาโอเคพร้อมแล้วหน้าที่8ค่ะเดี๋ยวเราย้อนจากคาบที่แล้วอเล็กซ์ตามงานด้วยนะคะวันนี้ที่ไม่ได้มา อ่ะให้ระวังเรื่องสมดุลเคมีนะคะให้พิจารณา เบาๆเดินไม่ให้เพื่อนก็ได้ ก็อย่างเงี้ย
ไม่สอนที่ทำ
เมื่อพิจารณาเพิ่มอุณหภูมิการเพิ่มอุณหภูมินะคะแล้วก็ลดอุณหภูมิเนี่ยจะดูว่าปฏิกิริยาเป็นการดูดหรือการคายถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มหรือลดนะคะเพราะว่าสมดุลเนี่ยจะเลื่อนตรงข้ามกัน ถ้าเป็นดูด หรือคายความร้อนเนี่ยก็จะมีปฏิกิริยาที่ตรงข้ามกันแต่ว่าเรื่องการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยไม่ต้องสนใจความเร็วที่จะเกิดปฏิกิริยานะคะว่าเลื่อนไปทางไหน เพราะฉะนั้นแล้วในอัตรา อันนี้มิพูดไปแล้วตั้งแต่คาบที่แล้วนะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยประเภทของปฏิกิริยาจะไม่มีผลคืออุณหภูมิเพิ่มปฏิกิริยาใดๆก็จะเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิลดลงนะคะปฏิกิริยาใดๆก็จะช้าลงนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกราฟ นะคะผลของอุณหภูมิมีต่อค่าคงที่สมดุลกราฟแรกถ้าค่า K และอุณหภูมิค่า K คือค่าคงที่ นะคะสมดุลปฏิกิริยาจะเกิดการดูดความร้อนค่าคงที่สมดุลและอุณหภูมิจะแปรผลผันตรงกันมีค่าไปในทิศทางเดียวกัน อย่างเช่นตัวนี้ถ้า อุณหภูมิเพิ่มค่า K เพิ่ม ก็จะเพิ่มด้วยอุณหภูมิเพิ่มค่า K ก็จะเพิ่มด้วยอันนี้เขาเรียกว่าแปรผันตรงกันแต่ถ้าเกิดว่าปฏิกิริยาเกิดการคายความร้อนค่าคงที่สมดุลและอุณหภูมิแปรผกผันนะคะก็จะเกิดถ้าอุณหภูมิลด ค่า K ก็จะเพิ่มถ้าค่า K ลดค่า T ก็จะเพิ่มอย่างนี้เป็นต้นนะคะตัวนี้ถ้าอยู่ในค่าคงที่สมดุลนะคะก็จะเกิดความเข้มข้นและความดันที่เท่ากันไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เด็กๆดูแบบฝึกหัดหน้าที่8เด็กๆคิดว่าน่าจะตอบข้อไหนเมื่อปฏิกิริยาในข้อใดที่เมื่อเพิ่มความดันคำว่าเพิ่มความดันหรือว่าอุณหภูมินะคะให้แก่ระบบจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สมดุลใหม่ที่ไปในทิศทางเดียวกันถ้าเป็นดูดก็ดูดเหมือนกันถ้าเป็นคายก็คายเหมือนกัน น่าจะเป็นปฏิกิริยาไหนอันแรกเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เพิ่ม อุณหภูมิที่มีการลดอุณหภูมิเพราะว่าอุณหภูมิ น้อยกว่าศูนย์นะคะมีการลดอุณหภูมิอุณหภูมิน้อยกว่าศูนย์
มันเป็น
อันไหนอ่ะอ๋อ2 3อันนี้เป็น3อันนี้เป็น4นะคะเด็กแก้ให้มิดหน่อย เอาทำไมม.2ไม่ทักท้วงมิดเลยอ่ะ
โอ้โหก็แปลว่าเขาไม่ตั้งใจ
ใช่แล้วเบสตั้งใจเรียนมากดีมากเลยค่ะ <laughs> อ่ะ
ก็ได้
2นะคะ ตัวนี้ถ้าเพิ่ม เดลต้า H ก็คือการ มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิ เพิ่ม T นะคะไม่เขียนเป็น T แล้วการเด็กๆ T ก็คืออุณหภูมินะคะ
ที่คือทาง
T คือชามค่ะเวลาโอ้ย RT นะคะคือการเพิ่มอุณหภูมิส่วนตัวนี้ มีการเพิ่มความดันที่สารอะไรคะตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์
เอา
ตั้งต้นอยู่สารตรงไหน อยู่ฝั่งไหน
ไม่มีกระดูก
อ่ะอันนี้เป็นเพิ่มสาร อ๋อใช่สารตั้งต้นตัวนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะแล้วตัวนี้คือสารอะไร
เคเอ
ตั้งต้นหรือสารผลิตภัณฑ์คะ
สาม ตั้งต้นมา
อันนี้ตั้งต้นตัวนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์นะคะ เอาใหม่ต้น ตัวนี้นะคะ สารต้นตั้งต้นเนี่ยจะมีด้านขวาด้านซ้ายมือก็คือด้านนี้ แล้วตัวนี้คือสารผลิตภัณฑ์ตลอดเพราะว่ามันเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับเด็กๆมันสามารถผันกลับไปผันกลับมาได้ เด็กๆให้จำไว้เลยว่าถ้าเป็นสารตั้งต้นจะอยู่ด้านนี้ตลอด แต่ถ้าเกิดว่า เป็นสารตั้งต้นคืออยู่ด้านขวาตลอดโอเคไหมคะ ตัวนี้เป็นการเพิ่มความดันที่สารผลิตภัณฑ์ ส่วนอันนี้เป็นการเพิ่มความดันที่สารตั้งต้น นะคะสารตั้งต้นแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงข้อนี้ควรตอบข้อไหน ข้อนี้ควรตอบข้อ
3 2แล้วก็4
นี้ตอบข้อ3นะคะตอบข้อ3นะ ตอบข้อ3ตัวนี้คือเพิ่มความดันระบบเด็กๆสังเกตดูสมการ เลื่อนทางโมลก๊าซน้อยอันไหนคือก๊าซน้อย2
ไม่สนใจเรื่องอะไรอยู่
ถ้าหาก๊าซใช่ไหมคะโมลของก๊าซน้อยอันนี้มี2อันนี้มี1บวกกันเป็น3ส่วนฝั่งนี้เป็น1เอ้ยเป็น2เป็น2ใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าเลื่อนโมลก๊าซน้อยในข้อที่3โมลก๊าซน้อย เด็กๆจะคุยกันอีกนานไหม onsite นี่ขอความร่วมมือก่อนมิตรไม่มีสมาธิสอน โอเคไหมคะ หน้า8หน้า8ข้อ1ก็คือเลื่อนไปทางโมลน้อยเด็กๆดู เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเลื่อนไปทางไหนเนี่ย ก๊าซด้านซ้ายน้อยกว่าใช่ไหมคะก็เลื่อนไปทางด้านซ้ายนะคะย้อนกลับไปเพิ่มอุณหภูมิ3ขีดนี้ก็คือปฏิกิริยาประเภทดูดความร้อนนะคะพอเลื่อนในข้อที่3อีกถ้าเป็นการย้อนกลับก็จะเป็นการดูดความร้อนเข้าไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นปฏิกิริยาเหมือนกัน เมื่อเข้าสู่สมดุลใหม่ในทิศทางเดียวกันก็คือเป็นทิศทางการดูดพลังงานความร้อนนั่นเอง ไม่ว่าจะเพิ่มความดันหรือว่าเพิ่มอุณหภูมินะคะในปฏิกิริยา ตอนนี้ถ่ายรูปลง2หน้านะคะสำหรับออนไลน์ onsite เดี๋ยวมิตรตรวจเลย ขีด3ขีดคือปฏิกิริยา ปฏิกิริยานะคะ เขียนปฏิกิริยาเต็มก็ได้หรือว่าเด็กๆจะเขียนเป็น3ขีดอย่างมิดก็ได้นะคะ ถ้าขี้เกียจเขียนนะมิดอุตส่าห์ย่อยมันสั้นลงแล้วเนี่ย
งาน
แล้วเอาหมุดออกยังไงล่ะทีเนี้ย
เข้ามา
เอาไม่ต้องเอาออก ประมาณ เสร็จหรือยังคะ
ครับผม
ครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้ว เด็กออนไลน์นะคะนักเรียนออนไลน์ที่ทำเสร็จแล้วส่งสติกเกอร์ให้มิดหน่อยค่ะค้างไว้เลย ค้างไว้เลยนะคะ เอาเป็นแมวชมพูแล้ว ออโต้เป็นแมวชมพูเนี่ยแล้วไข่มุกเนี่ยคือใครอ่ะจัสตินบีเบอร์เหรอ อันนี้คือใครเหรอเด็กๆ
เจเดนค่ะ เจเดนแมทธิว
อ๋อเจเดนเมส อีกแล้วสามีไม่ได้เหรอคะ
สามีใคร
ตาต้า
ครับ
วันนี้มินเห็นตาต้าไหน แก๊งโครงงานมิดเข้าไหมเนี่ย พลาวเข้าแล้วตาต้าเข้าแล้วแพทไปไหนแพท
สวย
ฮะ นั่นน่ะสิทำไมเบ็ดไม่อยู่ล่ะ
นี่เป็นคนเลือกไหม เอาไม่เลือก
อ่ะต่อไปนะคะ วิเสร็จไหมเสร็จไหมเด็กๆ onsite เสร็จแล้วนะคะต่อไป ออนไลน์ เด็กๆไม่ส่งสติกเกอร์มามิดก็ไม่รู้นะเพราะเด็กๆไม่เปิดกล้อง มิดก็จะค้างอยู่อย่างนี้แหละนะคะ
ครับเสร็จแล้วครับ
มันจะช้า
เสร็จแล้วแหละนี่เขาแทบได้นี่ปล่อย
โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 capture อ่ะข้อที่2ค่ะเมื่อบรรจุก๊าซไฮโดรเจนไอโอไดด์นะคะจำนวน1ภาชนะปิดที่1ลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะ
ถึงเวลา
ปรากฏว่า อันนี้คือลูกบาศก์เดซิเมตรนะเด็กๆเป็นตัวย่อนะคะเป็นหน่วยของปริมาตรของเหลวนะคะ ปรากฏว่าเกิดสมดุลเคมีดังนี้ก็คือมี2ไฮโดรเจนไอโอไดด์แล้วก็ตัวนี้มีไฮโดรเจนแล้วก็ไอโอดีนนะคะ เป็นปฏิกิริยาการดูดความร้อนเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีการดูดความร้อนเราต้องเพิ่มอะไรเนี่ยเพิ่มหรือลด ลดอะไรเอ่ย ถึงจะเป็นปฏิกิริยาการดูด ลดอุณหภูมิข้อนี้ตอบข้อ2ไม่ต้องอ่านโจทย์เลยนะคะตอบข้อ2นะคะเมื่อรบกวนระบบด้วยวิธี1ปรากฏว่าภายหลังระบบเนี่ยเข้าสู่ภาวะสมดุลใหม่ความเข้มข้นของสารต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปดังนี้นะคะก็คือเป็นไฮโดรเจนลดลงแล้วก็ไอโอดีนลดลงนะคะแสดงว่าการรบกวนระบบดังกล่าว กระทำโดยวิธีการลดอุณหภูมินะคะโดยมีเหตุผลดังนี้ นะคะ ตอบเหตุผลเข้าไปด้วยว่าทำไมถึงตอบข้อ2เพราะว่าถ้าหลังจากสมดุลปรับตัวแล้วไฮโดรเจนลดลงไอโอดีนลดลงแสดงว่าสมดุลปรับตัวแบบเลื่อนปฏิกิริยาย้อนกลับ การลดอุณหภูมิจะมีผลให้ระบบเนี่ยต้องปรับตัวเลื่อนปฏิกิริยาคายความร้อนนะคะเพื่อให้อุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะสมดุลนี้ปฏิกิริยาย้อนกลับแบบคายความร้อน ดังนั้น ที่มิจะบอกคือเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับที่เป็นแบบคายความร้อนนะคะ ดังนั้นปรับตัวเมื่อปรับตัวสารผลิตภัณฑ์จะน้อยลงตามเงื่อนไขที่โจทย์ให้มา ปฏิกิริยานี้ความร้อนไม่มีผลนะคะเพราะว่า ทำไมความร้อนไม่มีผลเด็กๆเพราะว่าอะไร เพราะการเกิดที่ภาชนะ ปิด นะคะเกิดที่ภาชนะปิด เกิดที่ภาชนะปิดคือแบบมิสอนอะไรไม่ออกเลยอเล็กทำหน้าแบบงงมาก เดี๋ยวรอตามงานนะอเล็กนะ นี่แหละขาด1 วันมันขาด1 ปี บอกเลย ไม่ใช่มันจะไม่เข้าใจอะสิมันไม่ต่อเนื่อง ขนาดมาเรียนทุกวันยังไม่เข้าใจเลยนะคะ ใช่มันเป็นเรื่องใหม่มันไม่แปลกหรอกค่ะเด็กๆ แต่ว่าถ้าขึ้นมัธยมปลายอ่ะ เด็กๆน่าจะนึกหน้ามิดออกนะ <laughs> หรือไม่ออกแล้ว โอ้โห ชื่นใจจังเลยค่ะ
ไม่ได้เลย
อะไรอ่ะ สิริรัตน์ ออนไลน์ อะไร เนาะ
แอร์เลย
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเรา
แพทเข้าไหมเนี่ยแพท การสอบของมิตรนะคะในเด็กปลายภาคเราจะสอบผ่าน SB Exam เหมือนเดิมนะ อย่าให้โทรตามอีกนะปีเนี้ย
อ๋อใครโทรตาม
เทอมเนี้ย
ดู ใครโทรตาม
นั่นน่ะสิ ไม่โทรแล้วนะใครไม่เข้าก็คือศูนย์เลยนะ
ผมไม่อยู่นี่แหละ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะเกรงใจ ออนไลน์เสร็จหรือยังคะ
เออเหลืออีกบรรทัดเดียว
อ่ะโอเค รอก่อนเพราะออน
โอ้ย
โอ้ยเด็กๆนักเรียนคะตอนนี้ออน้
เดี๋ยวป่า โอ ยเสีย ไหนมันเป็น จริง
คำพูดน่ะเบส
นี่เชื่อไหมผมอ่าน
คำพูดน่ะ
ของ เป็นแดง บ้านเดิมของแดงแล้วคนนั้นก็โดนรีบอร์ด
เสร็จแล้วครับ
อ่ะเสร็จแล้วออนไลน์เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ onsite แป๊บหนึ่งนะคะ มิดจับอะไรไม่ได้เลยเด็กขอโทษ เอาไปอีกแล้ว
โอ้ขนาดมันไม่อยากทำไมมัน มันน่าถึงตรงไหนวะ มันไม่ดีนะ
โอ้ยไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ไปคอมไม่ได้เป็นที่นี่
เหมือนมีพลังงานบางอย่าง
แต่ขยับ
เกี่ยวไว้อะไรเนาะ
ใช่ครับ
ตายเป็นตะคริวตายพอดีมิด โอเคได้แล้วได้แล้ว
ผ่านไปใหม่
หน้าชัดหลังเบอร์ หรือหน้าเธอไม่มี ไปแล้วมิด
ไปเลย
อ่ะ onsite เสร็จแล้วหนึ่งคน
ยัง
หนึ่งคนค่ะ และหนึ่งในนั้นไม่ใช่เบส
E I E I ไม่เสร็จหรอ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว อุ๊ย จับอะไรไม่ได้ จับแล้วก็พริบ
เอานี้
มิดไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่มันไปเอง
ช่วยมิดด้วย
เดี๋ยวเรานี้
จะเสร็จแล้วเนี่ยเหลือสองตัวเนี่ย
เห็นไหม
ความดันอะไรวะ
ความดันโลหิต
ความดันลูกเหรอ
ไม่ใช่ ความดันโลหิต
อ่ะ อุ๊ยไม่รู้แล้วมิดว่า คอมพิวเตอร์มิดแบตจะหมดแน่เลย
แต่ว่า อะไรนะครับ
เพราะแบบมันจะ
ความระเบิด
ปึ๊บ
เขียน
ฮะ เนี่ย อ่ะ อ้าว เด็กๆตอนนี้เราเรียนแบบในสถานการณ์หับนะคะ
ปล่อยสบาย
กระพริบ วิบวับ โอ้ยเอ้าเป็นอะไร เดี๋ยวต่อนะคะเด็กๆต่อนะแป๊บหนึ่ง
แฟน แฟนแฟน นี่คนกัน
ไม่เขา อะไรก็ได้ ได้กินก็ได้
ใช่ ได้มีแฟน
พูดกับตัวเองให้เข้าใจก่อนอเล็กซ์ ต่อค่ะ
สองแบบเก้า
น่าจะเสร็จหมดแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรามาดูข้อถัดไปข้อที่3ข้อสุดท้ายที่ความดันนะคะ อันนี้ไม่ได้เอานี่ออกเหรอ เขียนได้เลยค่ะแล้วก็ฟังไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันพี่อัดวิดีโอหรือยังเด็กๆอัดวิดีโอยังเนี่ย
ยัง
อัดแล้ว อัดแล้ว
สอง
ก็เมื่อกี้มันหลุดแล้วมันไอ้นี่หรือเปล่าครับมันไม่ได้อัดต่อ
อะไรนะคะออโต้
เมื่อกี้มันหลุดแล้วมันไม่ได้อัดต่อหรือเปล่า
อัดแล้วแต่มิเดี๋ยวมิไปตัดต่อวิดีโอเอานะคะไม่เป็นไร มันตัดไปอัด <laughs> เดี๋ยวมิไปตัดต่อเอา
ไม่อยากอะไร
ข้อที่3ที่ความดัน1 ATM นะคะ ที่ความดัน1 ATM นะคะอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสตัวนี้ สมการอยู่ที่ 2A บวกกับ กิโลจูล 20 กิโลจูลคือความดันนะคะแล้วเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับ B บวก C ให้ค่า K อยู่ที่ 1.0 คูณ 10 ยกกำลังลบ 10 นะคะเขาบอกว่าสถานการณ์สภาพเป็นดังนี้ความดันอยู่ที่ 3ความดันอยู่ที่ 3 แล้วก็ 5 1 1 5 อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศา 25 องศา 80 องศา 120 องศา แล้วก็ 150 องศาจากตารางเรามาวิเคราะห์เขาบอกว่าข้อมูลข้อใดกล่าวผิดนะคะข้อนี้ตอบข้อ เด็กๆคิดว่าข้อไหนตอบผิด
ไอวี
IV กับ
สอง
จำไอไอครับ
ตอบข้อสองครับ
ข้อนี้ตอบข้อ2นะคะเพราะเฉลยข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ตอบข้อ2นะคะเพราะว่าอะไร II ผิดเพราะว่า II ผิดเป็นเลขอะไรเนี่ย มันคือเลขอะไร
ไอเหรอครับ
อันนี้คือเลขอะไร
เลอร์
สภาวะตัวนี้คือ I
หนึ่งครับ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับเชิญค่ะ
มันจะไปเข้าน้ำชูว้าว
ไม่ได้ประมาณ ไปต้อง
ว่ายเหมือนสอสอเลยนะ ปาวาน ว่ายเหมือนสอสอเลย
ตามสองสอง
ต้องตอบให้เลย
ของแม่
อ่ะตัวนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น I เลขตัวนี้คือเลขโรมันนะคะ เด็กๆเด็กๆจะได้ใช้อยู่เรื่อยๆ ถ้าเป็นวิชาเคมี อันนี้เรียกว่า2นี่เรียก2แล้วกัน อันนี้คือ1 2 3 V คือเท่ากับ5 5บวก1 เป็น 6 V เท่ากับ5นะคะ
ไอวีครับ
มันไม่ได้เรียงกัน
ไอวี
เออใช่4เด็กๆ3บวก1เป็น4อันนี้เป็น3ใช่เหรอ V คือ5
เนี่ยครับ ไอ้
เออ V คือ4
รู้คนสอน เมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอ อ่ะโอเคโอเค
พอมี
V สลับกันกับ I R V I ค่อย6ใช่ไหมคะ โอเค ไม่อาจจะจำสับสนนะคะ เป็นเลขโรมัน ตัวนี้ก็จะเป็น I 2ตัวใช่ไหมคะ ผิดเนื่องจากว่า T คืออุณหภูมิเนี่ยคงเดิมคือ 25 องศาเซลเซียสนะคะ ค่าต้องเท่าเดิมแต่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ ตัวนี้เท่าไหร่ ค่า K เท่าเดิมไหม ค่า K ไม่เท่าเดิมนะคะ ตัวนี้ค่า K นะคะ ค่า K ต้องเท่าเดิม แต่ว่าตัวนี้คือ ลดลง ค่า K ของ2เนี่ยลดลง ลดลงหรือเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นจากลบ10นะคะ ไปเป็นลบ5ก็คือเพิ่มขึ้น เด็กงงไหม มันเพิ่มขึ้นมันเลยค่าลดน้อยลง จะบอกว่ายังไงดี <laughs> เริ่มพูดแล้วเริ่มสับสนเองนะคะ ก็คือมันมีค่าลดลง ถ้าเพิ่มขึ้นก็คือจะลบเยอะไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ต่อไป4นะคะ ผิดเพราะว่า ดูจากสมการที่ให้มาข้างบน ปฏิกิริยานี้เนี่ยเป็นการดูดความร้อนนะคะ T ต้องเพิ่มขึ้น 5K ต้องเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าตัวนี้ค่า K เป็นไง จากลบ10กลายมาเป็นลบ12คือค่า K มัน ลดลง
เอาพี่ยังไม่บอกว่าเพิ่ม
มันลดลง
ตรงนี้
ฮะ
พี่บอกว่า
เอาก็ลบ5เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเด็กๆอ่ะสมมติว่าลบ1กับลบ8อะไรมากที่สุด
ลบหนึ่ง
อ่ะก็ลบ1เพราะอันนี้มันคือ
ไม่ใช่
ค่ามันลดลง
ครับตอนนี้
<laughs> เออนั่นแหละ อันนี้ที่ถูกแล้ว อันนี้คือแบบ เพิ่ม เอาลดลง เพิ่มขึ้นหรือลดลง
ไม่
ค่า K จะต้องลดลง
เลขเพิ่มขึ้นแต่ค่าลดลง
เดี๋ยวนะ
เอาปวดหัวแล้ว
อ่ะค่า K ต้องเพิ่มขึ้นแต่ค่า K ตัวนี้มันลดลงก็ลดลงมันถูกแล้วต้นตัวนี้จาก-10กลายเป็น-12คือค่ามันลดลงก็คือมีศูนย์เพิ่มไปเรื่อยๆมันอย่างเงี้ยอันนี้คือ-12ใช่ไหมคือศูนย์กี่ตัวถึงจะ จุด12ตัวเลื่อนไปข้างหน้าหรือข้างหลัง
หน้า
ข้างหน้าถ้าเป็นลบก็คือเลื่อนมาข้างหน้า12ตัวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้มันก็จะมีศูนย์ลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นค่าที่ลดลงส่วนอันนี้เป็นค่าที่เพิ่มขึ้นนะคะอันที่จริงมันจะต้องเท่าเดิม เท่าเดิมคือ-10แต่ว่ามันลดลงเอ้ยมันเพิ่มขึ้น มันเพิ่มขึ้นนะคะ โอเคไหม เขียนเสร็จแล้วเหรอ นี่
ถ้าจะเอา เก้าแล้วก็เจ็ด
ถ้าตัวนี้ต้องเป็น-10ก็คือ 1.0 คูณ 10 -10เพราะว่ามันต้องมีค่าเท่าเดิมกับโจทย์ที่ให้มา ถึงจะถูกต้อง แต่ตัว IV เนี่ยเขาบอกว่าค่าจะต้อง เพิ่มขึ้นคำว่าเพิ่มขึ้นมันจะต้องสมมติว่านี้เป็น 1.9 ลงมา -9 ลงมา -9 -8 -7 -5 -4 -3 ก็ว่าไป โอเคไหม โอเค
อะไรเป็น
ออนไลน์จบหรือยังเขียนเสร็จหรือยังคะวันนี้เด็กๆถ่ายรูปให้มี2หน้านะคะคือหน้า8แล้วก็หน้า9ระหว่างนี้เด็กๆมินให้
ใช่
นักเรียนเขียนไปก่อนนะคะเดี๋ยวมินขอเดินตรวจออนไลน์ก่อน onsite ก่อนอเล็ก
ครับวิชานี้ให้ส่งในไหนเหรอครับ
เหลือเวลาอีก10 นาทีนะคะเด็กๆทำไปเรื่อยๆเลยนะถ้าใครเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปส่งได้เลยนะคะถ่ายรูปได้เลย ในอัลบั้มรูปภาพ
16
วันที่แต่สองเนี่ย หลังสอง สองสาม